สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงวันนี้คุณตาพามาชม ต้นกวักราชินีใบด่างนี่ท่านผู้ชมเบิ่งนู้นี่สวยๆงามๆ ต้นกวักเงินกวักทอง หรือกวักราชินีใบด่างนี่ใบของเรานี่ละเมียดละไมนะ สวยงามอ่อนช้อย เห็นบ่นี่ สีเขียว ด่างขาวนี่แปะด่างๆเห็นบ่นี่ท่านผู้ชมหรือมีฮาร์ปอีกนะมีฮาร์ปอีก <laughs> เอา ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมว่านี่คือต้นกวักเงินกวักทองหรือกวักราชินีใบด่างนะ มีความละเมียดละไมสีสันสวยงามเป็นไม้มงคลไหมเป็นไม้มงคลคำว่าราชินีเห็นไหมกวักราชินีใบด่าง ชื่อเป็นมงคลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นต้นไม้ประดับสวยงามนะเป็นไม้ประดับสวยงาม และประการต่อมานี่เอาอันนี้ลงก่อน ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะต้นไม้ประดับสวยงามและยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเพราะว่า ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ ก็จะมีมันหมุนบ่ได้เนาะท่านผู้ชมบ่ต้องหมุนดอกบ่ต้องหมุนก็จะมีคุณสมบัติ ในการคลายออกซิเจนออกนะในเวลากลางวันนี่ เวลากลางวันต้นกวักราชินีใบด่างนี่ก็สิคลายออกซิเจนออกทางใบ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใบหญ้า สิรู้สึกสดชื่นเพราะ เขามีออกซิเจนนะคลายออกมาแต่ถ้าเป็นตอนกลางวันล่ะ ตอนกลางวันต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภท ก็จะคลายออกซิเจนส่วนกลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะเพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือต้นไม้คุณสมบัติของต้นไม้ใบหญ้า กวักราชินีใบด่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะ เป็นต้นไม้ที่ ฟอกอากาศ เห็นบอก และประการต่อมา ครูบางท่านเอาต้นกวักราชินีใบด่างอันนี้นะ เข้ามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนเรียกว่าบูรณาการในการเรียนการกับการเรียนการสอนในวิชาการเรียนการสอนว่าง่ายๆไป นักเรียนนี่ชอบมากเพราะว่าครูท่านนี้นี่เวลาชั่วโมงศิลปะมานี่เพื่อนก็สิเอาต้นกวักราชินีใบด่างนี่เข้ามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี คุณครูครับผมชอบมากวิชาของคุณครู เพราะผมได้วาดได้เขียนได้รู้จักต้นไม้หลายๆชนิด แล้วก็ได้ลงมือระบายสีได้ลงมือวาด ว่า ทีนี้ มาในระดับมหาลัยนะ นักศึกษาก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ให้ไปศึกษาระดับนี้ต้องสืบค้นไหนต้องศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนะ หาข้อเท็จจริงว่าแท้จริงแล้ว ต้นกวักราชินีใบด่างกวักเงินกวักทองนี่นะมีประวัติมีพื้นเพมาจากประเทศอะไร เนาะ หรือจากประเทศไทย แล้วมีกี่สายพันธุ์แล้วกวักราชินีใบด่างนี้นะ แบบนี้ มี ที่ต่างๆเรียกชื่อต่างกันอย่างไรบางแห่ง ก็เรียกชื่ออีกแบบหนึ่งเนาะแต่เป็นต้นเดียวกันนี่แหละนะ อย่างนี้เป็นต้นเมื่อได้ข้อมูลมา present หน้าห้องแล้ว ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้องชัดเจน อาจารย์ก็จะให้คะแนนเยอะ และโหลดข้อมูลลงทางอินเทอร์เน็ต ทาง YouTube ทาง Facebook Instagram เพจ Line TikTok นะ เพื่อที่จะให้คนนี่ได้หาข้อมูลได้โดยสะดวกโดยไม่ต้องไปหาข้อมูลใน โทรศัพท์ในไอ ห้องสมุดอีกเพราะว่ามันเสี่ยงต่อโควิด -19 เอาละพวกเธอโหลดลงไปเลยนะถ้าใครทักเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ต้นกวักราชินีใบด่างนี้นะ โบเสื้อ เชิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตมันสิมีราคาติดไว้เลยนะติดไว้เลย มีราคาหลายคน เอาต้นกวักราชินีใบด่างมาเป็นการมาประกอบอาชีพมาปลูกมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายเป็นล่ำเป็นสันนะ เป็นอาชีพหลัก เพราะมันงามขายส่งฮอดต่างประเทศผู้ ขายส่งทางเคอรี่ทางไปรษณีย์ บัดนี้ นอกจากนั้นกวักราชินีใบด่างยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายๆคน บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ท สปานี่ นักจัดสวน เวลาที่แขกไปใช้บริการเนาะ ไปเที่ยวในสปาในอย่างในไปใช้บริการ ผู้จัดการสปาออกมาบอกว่าคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ทางสปาของเรา บ้านพักโฮมสเตย์ของเรา มีต้นกวักราชินีใบด่างมอบให้คนละหนึ่งกระเช้าครับ ว่าท่าน อาทิโท ทิโท บ่ว่าเป็นกระถางเด้ ใส่กระเช้า ใส่กระถางแล้วก็ใส่กระเช้าให้มันงามๆ เป็นของตอบแทน คือคืนกำไรให้ลูกค้า ว่าง่ายๆ ไป ปะ ลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่า ตั้งแต่ผมไปพักอยู่บ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ท หรือไปใช้บริการที่สปานี่ นวดแผนไทยนี่ บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้ของชำร่วย มีที่นี่แห่งเดียว เพิ่นว่า ได้ต้นกวักราชินีใบด่างหนึ่งกระเช้า ปะทิโท คักขนาด ขอขอบคุณเป็นอย่างมาก เรารู้สึกประทับใจยิ่งนัก เพิ่นว่า เอาละเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ กวักเงินกวักทอง กวักราชินีใบด่าง ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม